ใครใครเข้าครัวสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้โอจะมาทำไอศครีมตัวหนึ่งค่ะเป็นไอศครีมที่ ทานเล่นๆ คือตัวเนื้อของผลไม้ทานเล่นก็อร่อยอยู่แล้วนะ เป็นเนื้อฟักทองญี่ปุ่นค่ะ แต่วันนี้เราเอามาทำเป็นไอศครีมกันนะ ไอศครีมที่ออกมามันจะรสชาติเนียนๆละมุนละมุนหอมฟักทองอ่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับไอศครีมตัวนี้นะคะ จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกเป็นส่วนของไอศครีม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็น mix in นะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนแรกกันก่อนค่ะ ส่วนแรกไอศครีมก็อันแรกสุดเลยนะคะ เป็นนมสดค่ะ เนื้อฟักทองญี่ปุ่นค่ะ ครีมค่ะ เกลือค่ะ กลูโคส แล้วก็น้ำตาลค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ mix in กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ mix in อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเนื้อฟักทองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ กลูโคสค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ มาเริ่มต้นทำกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มโดยการทำส่วนผสมของตัวที่เป็นตัวไอศกรีมฟักทองก่อนนะคะ เราค่อยมาทำ mix in กัน ก็เริ่มต้นก็คือใส่ ฟักทองค่ะ เราจะเอาฟักทองไปปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ไหนๆปั่นละเอียดแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ทำให้เอาไปปั่นให้น้ำตาลทรายละลายด้วยเลย กลูโคสค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่นมสดนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันมีของเหลวในการปั่น ถ้าเครื่องปั่นไม่ได้ตัวใหญ่มากหมายถึงว่าแรงมาไม่ได้เยอะค่ะ ก็ไม่ต้องเทนมไปหมดนะคะ เทไประดับหนึ่งก็พอให้มันแค่พอปั่นได้ ถ้าปั่นโดยเทนมให้ไม่ต้องเยอะมากค่ะ การปั่นมันจะละเอียดกว่า อีกสักช้อน แค่นี้ก็พอ ค่ะ ก็เดี๋ยวโอ้ปั่นให้ก่อนเนาะ ก็เราจะปั่นจนตัวฟักทองละเอียดดีเลยนะคะ แล้วก็ค่อยมาผสมกับส่วนผสมที่เหลือกันนะคะ เดี๋ยวปั่นให้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ค่ะนี้เราค่อนข้างปั่นได้เนื้อฟักทองค่อนข้างละเอียดเข้ากันดีละ เดี๋ยวเราจะใส่นมกับครีมไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ปั่นให้เข้ากันอีกนิดนึงอีกทีนึงค่ะ อันนี้ก็คือเราใช้วิธีปั่นเอาจะได้ไม่ต้องคนนะคะ ก็ ส่วนผสมจะได้เข้ากันง่ายดี ครีมข้นมาก ครีมนี่หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ก็เดี๋ยวปั่นให้อีกทีนึงก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กล่องปิดฝา แล้วก็เอาไปเข้าช่องแช่แข็งด้วยกัน อันนี้ปั่นแป๊บเดียวเองค่ะ เดี๋ยวแป๊บนะ เนี่ยค่ะ ปั่นให้พอเข้ากันแค่นี้ก็พอนะคะ ก็ ขอเอาออกก่อน ก็อันนี้นะคะ เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราเอามาใส่กล่องกันดีกว่าค่ะ อันนี้ โอเคเลย เห็นไหมคะว่าส่วนผสมค่อนข้างละเอียดเนียนเข้ากันดี ก็ เนี่ยค่ะ เราก็เอากล่องนี้นะคะ ใส่เข้าช่องแช่แข็งนะคะ ปิดฝาเข้าช่องแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็เอาคอยออกมาคนทุกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงนะคะ คนสักทีหนึ่ง ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ เอาครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงออกมาคนทีนึงเอาเข้าช่องแช่แข็งครึ่งชั่วโมงออกมาคนทีนึงเข้าช่องแช่แข็ง ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงก็จะเสร็จดีค่ะ น่าจะแข็งตัวดี แต่ว่าเดี๋ยวเราจะคนไปสัก 3-4 ชั่วโมงก่อนให้มันแข็งตัวระดับหนึ่งแล้วเราจะมาใส่ mix in กัน ระหว่างที่เรารอเราก็จะไปทำ mix in รอกันนะคะค่ะ เดี๋ยวไปเข้าช่องแช่แข็งให้ก่อน ค่ะนี่ก็ผ่านไปประมาณ 2-3-4 ชั่วโมงแล้วเนาะ เราก็คนไอศครีมไปสักพักแล้วค่ะ ตอนนี้ไอศครีมก็เริ่มจะจับตัวแข็งตัวระดับหนึ่งละ เราก็จะมาทำ mix in กันนะคะ mix in ฟักทองเพื่อที่จะเอา mix in เนี่ยไปใส่ในไอศครีมกันนะคะ ก็ mix in ตัวนี้ก็ทำไม่ยากค่ะ เราจะหั่น อันนี้เราจะใช้เนื้อฟักทองญี่ปุ่นที่หั่นเป็นแบบ ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเล็กเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยว เราจะเอาใส่กลูโคสค่ะ กลูโคสนี่เราจะคนให้มันค่อนข้างละลายดีนะ แต่ฟักทองมันก็ไม่ได้ร้อนค่ะ เพราะว่าเราใช้ร้อนไม่ได้นะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ในไอศครีม ก็คนให้ค่อนข้างเข้ากันนะคะ กลูโคสมันอนุมูลตัวมันค่อนข้างเล็กๆอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็ ละลายเข้าไปค่ะ คนให้ทั่วๆตัวฟักทองจะบี้หน่อยเละหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปใส่แล้วพอไปอยู่ในไอศครีมมันก็จะเนียนๆเข้ากันเอง ค่ะ พอคนได้ระดับนี้ละ เราก็ใส่น้ำตาลค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานมากอาจจะไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะ ใส่ไประดับหนึ่ง แล้วเกลือค่ะ ใส่นิดหน่อย เกลือจะทำให้เกิดความเค็มๆมันๆระหว่างทานไอศกรีมฟักทองนะคะ จะมีเนื้อสัมผัส ค่ะ คนให้เข้ากันระดับหนึ่งก็พอนะคะไม่ต้องถึงขั้นน้ำตาลทรายละลายความรู้สึกมันจะคล้ายๆกับเวลาเราทานพวกขนมฟักทองขนมมันเผือกที่เอามาจิ้มน้ำตาลทานนะคะก็จะได้ความรู้สึกของมีเนื้อสัมผัสระหว่างที่กินไอศครีมอยู่ด้วย ค่ะเราทำระดับประมาณแค่นี้ก็พอค่ะจะเห็นว่าน้ำตาลทรายไม่ได้ละลายดีมากนะคะก็เดี๋ยวเราจะเอาส่วนนี้ไปใส่ในไอศครีมที่เราแช่และคนเก็บไว้ระดับหนึ่งกันค่ะค่ะเดี๋ยวมาใส่ด้วยกันดีกว่า ค่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อไอศครีมของเรากันค่ะนี่ผ่านไปประมาณ3ชั่วโมงนะคะก็เนื้อก็จะเริ่มแข็งตัวแต่ก็อาจจะยังไม่แข็งมากจะเห็นว่ามันยังเหลวๆอยู่ก็อันนี้เราจะใส่ mix in กันนะคะ mix in อันนี้ที่เราทำเตรียมไว้ก็จริงๆเราจะใส่เหมือนทุกๆครั้งก็ได้ค่ะใส่เข้าไปแล้วก็คนๆๆให้ทั่วแต่วันนี้เราจะทำให้มัน มีต่างกับปกติหน่อยก็คือโออยากทำให้ mix in ตัวนี้เป็นชั้นๆเวลาตักก็จะสกู๊ปออกมามันจะได้เห็นเป็นริ้วๆสวยๆหน่อยนะคะก็เดี๋ยวถ้าให้เป็นชั้นๆก็ตักออกหน่อยค่ะ จะได้ค่อยๆใส่ mix in ทีละชั้นทีละชั้นแบ่งกับไอศครีม ก็เดี๋ยวเราเกลี่ยไอศครีมของเราก่อนนะคะ ก็ถ้าการที่เราจะใส่เป็นชั้นๆได้อะเราต้องรอให้ไอศครีมค่อนข้างแข็งตัวเนียนนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเราให้มัน แข็งตัวน้อยเกินไปอ่ะ เราจะต้องคอยคนอยู่แล้วพอคอยคนอยู่ไอ้ชั้นที่เราทำก็หายไปหมดเลยก็ไม่รู้จะทำเป็นชั้นๆทำไมนะคะแต่นี่ของโอค่อนข้างแข็งตัวระดับหนึ่งละ ก็เดี๋ยวโอเกลี่ยเป็นชั้นๆอย่างนี้นะคะเกลี่ยให้มันเรียบๆแล้วก็ใส่มิกอินลงไป ค่ะก็ใส่ไปประมาณนี้ นี่ค่ะเราก็ใส่ไอศครีมอีกชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ใส่ mix in แล้วก็ใส่ไอศครีมโปะให้หมดแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวทำให้เสร็จให้พอเราทำอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็เอากลับไปแช่แข็งใหม่ค่ะจนไอศครีมแข็งตัวดีก็จะใช้ได้ละแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะว่าตอนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ ค่ะไอศครีมฟักทองของเราเสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาตักเสิร์ฟกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ นี่โอทำเป็นรูปไว้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวแต่งนิดนึงนะคะ ใส่หูหน่อย โอเค เรียบร้อยแล้ว เป็นสองแบบ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ น่ารักไหมก็ค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย